เอาละแล้ววันนี้ก็อยู่ใน People Playground กันอีกแล้วนะ เฮ้ๆและวันนี้นะครับผมก็ไปเจอ mod อีกแล้วนะ mod ที่มีชื่อชื่อว่า Tyrannosaurus Rex นะครับผมมันก็คือ T-Rex นั่นเองนะฮะโอเคกูเห็น T-Rex โดนตบเกรียน <laughs> T-Rex กูโดนตบเกรียน โดนตัวอะไรตบเกรียน ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องไดโนเสาร์เท่าไหร่นะ <laughs> ไอตัวนี้มันคือตัวอะไรวะเนี่ยวิธี control ไดโนเสาร์นะครับ ก็คือให้กดตัว H นะครับผมนี่ open and close mouth นะครับ ก็คือเอ่อเปิดเปิดปากกับปิดปากนะ โอเค ไหนเรามาเสกไทรันนอซอรัสกันเลยดีกว่านะ อยากรู้จริงๆเลยว่ามันเป็นยังไงเฮ้ยโอ้โห ไอ้ยินลงลงมาก็ทับคนตายเลย <laughs> นี่ก็คืออืม T-Rex นะครับผมนั่นน่ะแล้วกูเห็นอะไรวะเหมือนกูเห็นนาฬิกาวะคืออะไรวะเนี่ยเอ้ยผมไม่รู้นะมันคืออะไรนะ มันคือเครื่องมืออะไรไม่รู้ที่เขายัดไว้แล้วเขาซ่อนไว้นะ นี่เลยไหนลองกดตัว H ตามที่เขาบอกดูนะ นี่อ้าปากได้ด้วยเป็นไงล่ะ เท่ไหมล่ะ นี่เอามางับคนแผะโอ้ยตัวขาดครึ่งเลย นี่ไดโนเสาร์กูมันสามารถผลิตพลังงานเองได้แล้วเหรอวะเนี่ยไอชิบหาย <laughs> มันมีไฟฟ้าช็อตตรงในปากด้วยมันมีพลังงานในปากมันด้วยนะครับผม <laughs> โอเคแล้วตอนนี้ไดโนเสาร์ผมสามารถอ่าเต้นได้ด้วยนะครับเนี่ยแล้วตอนนี้ไดโนเสาร์ผมก็อยู่ข้างๆตึกที่ผมเสกมาแล้วนะครับ นี่เอ้ย <laughs> ทำไมคนนั้นเป็นอะไร <laughs> อ่าเลยตอนนี้ผมจะเอาไดโนเสาร์ผมลองกัดตึกดูนะว่ามันจะเป็นอะไรไหมนะนี่เลยอ้าวชิบ <laughs> กัดไม่เข้าด้วยอ้าปากแล้วก็ชนตึกนี่เอ้ยอีกคนนั้นกระไม่กระทบกระทานเลย นี่ก็ทะลุ <laughs> ผมเอาไดโนเสาร์ทะลุเข้ามาข้างในเลย <laughs> What the เอ่อโอ้ยก็ เดี๋ยวเกมตอนนี้ผมเอาพยายามยัดไดโนเสาร์เข้ามาแบบแบบว่าเข้ามาได้ยังไงก็ไม่รู้นะ <laughs> เหมือนแบบเราเล่น Gmod นะครับ แล้วเราก็พยายามแบบยัดไดโนเสาร์เข้ามา <laughs> เรายัด object เข้ามานะครับผมแบบฟาดเข้าไปทะลุใน texture อะไรเงี้ย <laughs> บอกไม่ถูกนะเดี๋ยวแล้วผมจะเอาไดโนเสาร์ออกยังไงเนี่ยฮัลโหลไดโนเสาร์กูติดแงกเข้าไปในตึกแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมจะช่วยให้ตึกมันอ่าถล่มลงมาเองนะนี่ครับแล้วก็จะช่วยเอาไดโนเสาร์ออกไปด้วยนะก็นี่ด้วยนะเอาไปเลยนะหลายๆลูกเลยนะ <laughs> เรียบร้อยเลยนิวเคลียร์ผมเฮ้ยนิวเคลียร์ผมไม่ติดด้วยมันต้องกดเปิดก่อนนะครับมันสมจริงจัดเลยวะนี่กดเปิดแม่งเลย <laughs> ไดโนเสาร์ก็ไม่เหลือซากแล้วเหลือแต่หัวกับขาโอเคนะนี่ก็คือรัศมีของนิวเคลียร์นะโอ้โหแม่งโคตรใหญ่เลยแล้วดูบ้านดิเล็กนิดเดียวเองนี่นะครับผมก็รู้ความลับแล้วนะครับผมว่าเขาใส่อะไรเข้าไปนะมันคืออะไรดำๆไม่รู้นะผมไม่รู้นะ <laughs> ใครรู้ก็บอกทีนะนี่ครับตึกที่โดนนิวเคลียร์ไปนะนี่ <laughs> กลายเป็นอย่างนี้เลยโหอุณหภูมิสูงจัดอะคิดดูอะเอาละผมสงสัยจริงๆเลยถ้าเอาคนมา <laughs> ยังไม่ทันอะไรเลยตายแล้ว <laughs> โอเค อุณหภูมิมันยังร้อนจัดนะครับผมนี่ ไม่ไม่ว่าเราจะเสกคนมากี่คนแม่งก็ตายนะ โอ้ดูพื้นนี่แม่งยังกับลาวาแล้วตอนเนี้ย <laughs> โอ้กลายเป็นโครงกระดูกเลย <laughs> โอ้แล้วถ้าคนนี้ตายนี่แบบ ว้าวโอ้โอ้ ร้อนโอ้ โอ้ ทำไมมันบังเอิญจังวะดูท่าดิ <laughs> โอเคไหนลองเอา what what the fuck ทำไมกูเจ็ดทำไมกูเจอแต่อะไรแปลกๆวะวันนี้ ไอ้นี่แขนขาดเฉยเลยคืออะไร โอเค เอาลองเอาไดโนเสาร์มากินคนดูนะครับนี่ นี่ โอ้ เละเลยนะ แต่ถ้า เฮ้ย เดี๋ยวมันคนหนีด้วย จะหนีไปไหน จะหนีไปไหน จะกินพวกแกหมดเลย จะกินพวกแกมีหันมามองด้วยหันมามองก็กินนี่ โอ้โห โอ้โห อร่อยเลย อือหือตอนนี้ไดโนเสาร์ผมแบบเลือดเต็มปากเลยนะ แม่งโคตรสยองขวัญเลยตอนเนี้ย แล้วตอนนี้คนมันหนีไปนู่นแล้ว นี่หนีไปไหน โอ้ <laughs> โหทบกระจุยจนล้มเลย จะออกไปไหนไม่ได้แล้วไอ้มนุษย์มันให้ข้ากินซะดีๆเลย อาปากนี่หลังจากกินเรียบร้อยแล้ว เราจะให้ไดโนเสาร์มากินตึกต่อนะครับผมนี่ไหนจัดเข้าไปเลยทีเล็กเรา งับตึกเข้าไป อืม โอ้แบบ slow motion นะครับ งับ โอ้ เละเลย โอ้ my god กระโดดงับตึก อืม โอ้โห ทำไมภาพ slow motion มันสะใจขนาดนี้วะผมเพิ่งเคยใช้นะเนี่ย เสร็จแล้วก็เอาหางควาดต่อ โอ้หางหางฟาดไม่ใช่หางควาด <laughs> แผะโอ้ เละเลยแล้วตอนนี้ไดโนเสาร์ผมกำลังบินด้วย <laughs> มองมุมนี้เหมือนตุ๊กแกเลย <laughs> เหมือนกิ้งก่าเลยอะ <laughs> ดูท่าตอนมันตกมา นี่ อ้าว ทำไมหางเป็นงี้วะตอนนี้ไดโนเสาร์ผมมันติดก้อนอิฐที่เราเข้าตึกไปเมื่อกี้นะเนี่ยต้องเอาออกให้มันก่อนนี่เรียบร้อยแล้วอ่าตอนนี้ไดโนเสาร์เรากลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะครับผมนี่เคลียร์เลือดให้มันก่อนเรียบร้อยครับตอนนี้ไดโนเสาร์เราก็ไม่น่ากลัวอีกต่อไปแล้วนะและตอนนี้นะเราก็อยู่หน้าสะพานกันแล้วนะครับก็คือผมอยากรู้ว่าถ้าผมเอาไดโนเสาร์เดินมากินคนบนสะพานเนี่ยมันจะรับน้ำหนักไหวไหมนะสะพานนี้น่ะไหน ชนเอ้ยอ้าว <laughs> ทะลุได้เฉยเหยียบไหนลองเหยียบก่อนนะให้ไดโนเสาร์เหยียบก่อนนี่อุ้ยโอ้ โอเครับน้ำหนักไม่ไหวนะคือเรียบร้อยเลย <laughs> ตอนนี้คนกำลังกลัวอยู่นะโอ้ไดโนเสาร์ว่ายน้ำได้ด้วย <laughs> โอ้ยน้ำกระจุยเลย อืมอยู่ใต้น้ำก็เรียบร้อยดิโดนช็อตนี่เห็นไหมปากผมแบบผลิตพลังงานไฟฟ้าขึ้นมาด้วยนี่ไดโนเสาร์หรือฉลามวะเนี่ยไอชิบหาย <laughs> นี่กูไดโนเสาร์หรือฉลามวะเนี่ยนี่ต้องกินคนนี้สรุปก็คืออ่าสะพานไม่สามารถรับน้ำหนักไดโนเสาร์ได้นะครับก็เรียบร้อยเลยนะเฮ้ยยังมีคนอยู่รอดเราต้องเอาไดโนเสาร์ว่ายขึ้นไปกินเหมือนฉลามนี่ <laughs> ตลกอ่ะกินแม่งเลยดิอาปากแล้วก็กินอ่ะฮะ เอ่อทำไมปากมันอ้าน้อยจังวะฮัลโหลอ้าปากกว้างๆหน่อยโอเคเรียบร้อยน่าจะกินเข้าไปแล้วนะช็อตด้วย <laughs> ไดโนเสาร์อะไรวะเนี่ยแม่งมีพลังงานไฟฟ้าด้วยมันผลิตพลังงานไฟฟ้า มันเป็นไดโนเสาร์ที่แปลกมากๆเลยนะแม่งสามารถผลิตไฟฟ้าได้ด้วย โอ้ถึงมันจะตัวใหญ่นะครับแต่เราเราสามารถหมุนมันเล่นได้เหมือนกิ้งก่าเลย เหมือนจระเข้เลยด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวไดโนเสาร์ผมไปไหนแล้วฮัลโหลหายไปแล้วเอ้ย อ้าวหายไปเลยอ๋ออยู่นี่โอเคเราเจอแล้ว ไดโนเสาร์เต้นกลางอากาศ what the เห็นแล้วมันน่าลงนิวเคลียร์ใส่ด้วย เฮ้ยไม่เป็นไรด้วยไดโนเสาร์ก็ยังเต้นท่ามกลางอยู่ ฮะ what หายไปแล้วแล้วไดโนเสาร์เราก็ไม่รอดจากนิวเคลียร์แล้วนะครับก็เออคือมันก็ยังรอดมันยังรอดนะครับผมนี่มันอยู่ตรงนี้แต่กู มันตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ยนี่มันตัวอะไรวะเนี่ย ไดโนเสาร์ผมกลายเป็นเออ เออผมไม่รู้จะเรียกรูปร่างมันยังไงดีผมมองแล้วเหมือนรถถังเลยว่ะ โอ้ my นี่ครับผมเสกเรือมาแล้วนะครับแต่ผมจะเสกไดโนเสาร์มาอยู่หล่นมาใส่เรือนะครับอยากรู้ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เรา slow motion กันเลยดีกว่านี่อ่ะอ่ะค้างโอเคมาละ นี่ครับแล้วผมก็ได้ทำการอ่า slow motion แล้วนะครับก็คือล่วงมาช้ามากๆเลยนะ <laughs> โอเค เรามาดูกันว่ามันจะโหดแค่ไหน นี่เหยียบเรือเรียบร้อย โอ้ เรือขาดครึ่งเลยนะครับแล้วก็ไดโนเสาร์กูแม่งมีไฟไฟฟ้าด้วย <laughs> ก็คือเอ่อถ้าใครอยากชาร์จ iPhone หรืออยากชาร์จแบตนี่ก็มาหาพี่ไดโนเสาร์คนนี้ได้เลยนะเรียบร้อยเลย เออ <laughs> โอเคก็เรือก็ไม่สามารถรับน้ำหนักไดโนเสาร์ได้นะใครมันจะไปรับได้ว่าแม่งตัวใหญ่ขนาดนี้ไอชิบหายอ่าแล้วตอนนี้ผมก็เอ่อปล่อยให้ไดโนเสาร์มันจมไปท่ามกลางแม่น้ำแม่งเลยนะเออ ง่ายดีนะเรามาลอง drop ไดโนเสาร์ลงไปในลาวากันดูดีกว่านะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะ <laughs> ลาวาแม่งโคตรสวยเลยเดี๋ยวนะทำไมวะเอ่อลาวามันสวยขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่านะดูสิเห็นไหมมันภาพสีดำ <laughs> แปดบิตเลย <laughs> โอเคเหมือนสิบพิกเซลอะภาพมันอะฮัลโหลโอเคครับเรามาลอง drop กันเลยดีกว่านะนี่เออเฮ้ย โอ้ ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย <laughs> โอเคมันจะพังได้ไงนะครับผมในเมื่อไดโนเสาร์มันเป็น artificial นะ <laughs> เออเนี่ยผมเอาว่ายลงรัวๆเนี่ยไม่เกิดอะไรขึ้นเลยนะครับผมมันก็ไม่ใช่ไดโนเสาร์แบบ biology นะมันเป็นไดโนเสาร์ artificial นะอุปกรณ์ตัวมันเนี่ยมันทำด้วยเหล็กหมดเลยเนี่ยเห็นไหมดูดิมีนาฬิกาด้วยเห็นไหม <laughs> ไดโนเสาร์อะไรวะเนี่ยโอเคเดี๋ยวผมจะ drop ไดโนเสาร์ลงมาจากที่สูงลงดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะผมอยากรู้จริงๆเลยนี่ <laughs> ไม่เกิดอะไรขึ้นเลย <laughs> ว่าลาวาก็ทำอะไรไดโนเสาร์ไม่ได้นะเพราะมันไม่ใช่ biology นะ โอ้จบแล้วไดโนเสาร์ตูโอเคนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เรามาเจอกันคลิปหน้านะครับผมก็สวัสดีครับสำหรับใครที่ตามหาเพจผมนะครับก็ผมได้ทำการย้ายมาเพจนี้แล้วนะครับผม mtar Channel นะครับเพิ่งสร้างใหม่นะครับก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เพจไว้ในใต้ description นะครับผมเพจเก่าก็ไม่ได้ใช้แล้วนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมก็ลาไปแค่นี้แหละสวัสดีครับ